สวัสดียามเก้าโมงสิบแปดนาทีเจ้า วันพุธที่ห้าพฤศจิกา ที่บ้านดอนจืนเจ้า ตำบลหนองผึ้ง สารภี เจียงใหม่ ขนมกุ้ยช่ายเจ้า อุ้ย ใครอยากมาเมินละ <laughs> แป้งซื้อไว้ก็หาบ่เจอ หาบ่ปะ อันนี้ใช้แป้งอเนกประสงค์อะเจ้า แป้งทำขนมปัง แป้งอเนกประสงค์ กับแป้งมันเจ้า อืม ทัพพีก็บ่มี อยู่ตังนอกพุ่นน่ะ อุ้ย ใช้ได้ โอเค อุ้ย look look good อืม บ่จำเป็นต้องนึ่งตลอดไปเนาะ บ่ต้อง บ่จำเป็นต้องเป๊ะตามตำรา เอานอกตำราพ่องเนาะ อันนี้ เอ่อ กุ้ยช่ายทำไว้แต่วานแล้วเจ้า แช่น้ำเกลือแล้วก็หั่นแล้วก็รวนไว้ ใส่เกลือใส่พริกไทย แค่นั้น อันนี้ก็น้ำจิ้มเปิ้นเจ้า น้ำจิ้มเปิ้นก็มี อ่า พริกป่นเจ้า เกลือ พริกป่น แล้วก็น้ำผึ้งเจ้า แล้วก็นี่จะเป็น อ่า เนี่ยฮะ เปิ้นว่า malt vinegar ไอ้เหรอ ที่ที่ malt ที่เปิ้นทำมาทำมาทำเบียร์จ้ะ นี่ยังแปลงตัวนั้นเนี่ย <laughs> ลูกซื้อมาแล้วก็บ่ชอบค่ะ อันนี้จะกินกับไข่เจียว ไข่ลวกก็ได้เจ้า ลำเจ้าออกส้มๆ เป็นน้ำส้ม <laughs> อันนี้เกิงอ่าอ่าเกิงโลเจ้า กุ้ยช่ายเกิงโล ทำได้สองแผ่นสองกระทะ โอ้ตื่นเต้นออนสิริทำได้ทุกอย่าง <laughs> ใครๆก็ทำได้นะเจ้า แต่ถ้าเรามีหัวพริกแกงเหียก็ดีเจ้า ทำอย่างก็ได้หมดเจ้า <laughs>